ทุกสบายดีผมแม่พี่น้องสุขุสุขนเนาะมาปลอกกับสองเบากีกเกษร้นเหลียงป่าเนาะมือนีกับชิพ้ามาเบิงบรรยากาศฝ่าตกะนลินเนาะตามประซาบสร้างไห้เร้าหน้าบานเห่าเนี่ยนะนาตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงเนาะฝ่าพ้นสุรธาก็เริ่มโลยปลายลงมา คาดกา้านหวานานาจะโต๊หนักเนาะเพราะว่าส่วงนี้มันต๊กในเดือนเดือนที่ว่าฝนโต๊กดีแหละกต่ชีวาภาษาบมันบาดเนาะก่าฝน,นลินเป็นเดือนที่ฝนลินนั่นเนาะสำหรับตอนนี้เท่ากับ้ากข็ขึนในกลางห้กลางหน้าเนาะแต่พอดีฝนไหลล้างเลยเก,เกือบเกือบแล้วท่านฝนเกือบไ้เปียกฝนนะ มาโมน,นี้ก็สิสิพามาเป็นคนดังเนาะโมเมนต์ดังยังดังไฟดังไฟสิประกอบอาหารอาหารเที่ยงพอได้เอาไปดูก,กระปลาหมอขึ้นมาประกอบอาหารเนาะกาจะดังเพป็นว่าจะเห็นเมนูปีกเนาะ ปิ้งแล้วก็ตั้มมะละกอเนาะเรียกว่าตั้มมะฮุงเอามา <l ots> ปลาหมอปลาหมอเพี้ยงแต่บบแมนหมอค้างดำด้วยปลาหมอแล้วปลาเข็งเนาะ <l ots> นะครับสีสะทานดอกเนาะ เวลาตอนนี้มก็อยักเรื่อยๆเรื่อยๆเ,เทียงไงเน,นะาะมก็อยักตกเป็นใบมุงย่างนะทองก็เริ่อมยิ้วเนาะที่เด็กขึเขาเสียงเมียงนี่แหละพี่น้องมันนี้หลังจากมือน,นั้นที่เขาเสียงเมียงไปกับก่อยป่าเนาะมากมือน,นี้ก็ได้เสียงเมียงคือเกาจากซีแลพี่น้อง วิธีชีวิตค้นบานเฮาห้าสากินคำเต็มนี้ฮะห้าเพลนกินเพลนเนาะไพื่ถากินตนคำบบโซกสีไว้าะวสวงนี่ก็เป็นสวงปากดำเมืออ่อยไรแต่อดมือกินมือกับโบทซกสีหลอดเนาะตีปลาหมอน้ำกันทุกคน ปลาหมอจักข้องใส่ไก่เฮาอย่าด้าหมาก,ก็ได้ทุกคนได้นี่เป็นวิธีสวิตค้นบานเฮามันเป็นวงจรสวิตเนาะมันเป็นห่วงโซของอาหารสำหรับผลฝ่าปีนี้ก็ตกดีเนาะต๊กแต่หัวปีแต่หัวปีกระน่ำทวมก่าไปแล้วหอบหนึ่งเนะาะบอกว่ามัซิมาทวม เขาไก้รือบอลขาหี่อห,ห,ห,หลุนจะนอยเด้สิพาไปซิตมตำหมกคงเนาะเลื้องอับเติมอะไรไปเนอะแ่ก็ได้ทานเต้าโอบนี่นะจะหอมดีเน,นาะน่าจะสุกไววพร้อมแต่นี้เป็นทานทานใหม่เนะาะมะกะบบคอยแห้งปะไร แต่ก็พอไรอยู่อยู่งานกินงานตามวิถีชีวิตคนบ้านเฮ้าเนี้ยพี่น้องมามามาพีกิกบ่เรื่องอับเติมอยู่บ่โอ้ยไก่เรืองเลยนี่ไม่แล้วไม่แล้วพี่น้องนังดดนนังเพื่อนโพดสิ่ไม้ปลาดีดอกมามาของฝากมาหอนเลยพี่น้องจะเอาของฝากน้ำกันของฝากมาจากแดนไกลก็ได เดี๋ยวประดุกปราตอนเพื่อนโอ้เพิ่นมากับลูกไงคนกับปวยป่ายมาพอดีปิดตะมูลมัดเนาะเดี๋ยวสิตโตกระเดยกกระดอกอกับบ่อพอดีไปมาอยากเนี้ย À mà, xinh hoạt lè, xinh hoạt lè. Khuất tố cào lui lê no. Lục xoài quá Lục xoài vô. Ui, nó no. gặp ค <c oughs> งฝากจากบ,บักซองเดนนาวนะพี่น้องอขอบใจขอบใจ <c oughs> ได้ผักสูมากลี่ยแล้วก็มีม,ม่มีมังนาวอยู่แล้วเพี่นอนเนาะหนำใจหนำใจความหักแข้งผักสูก็เป็นผักสูปอดสานแน่นอนฟักสูโออร์แกนิกเพป็นปลูกเองเพื่อนเพื่อนวะทำมากลี่ยกันนะมีแต่ของปอดสารฟิต ขอบใจเด้อขอบใจเด้อสำหรับฟักสู้นี่ยพอๆกันอยูอ่ YouTube เด้อเครื่องกาเกี่ยมเนาะทาทาแต่ป้าซุคกคนนะนี่ตั้มไว้กระยามันไข่เครื่องเมนูอยู่วน้ำลายตติมกับหิวเนาะน้ำลายอยากแตกเนาะพักยุบพักยุบประดุกประดุก นี่ขึ้นเคียงละรอทานยังจะจดจะจอหิวก็พอหิวเนาะนี่ก็ใบ,บม่วงปลายละกินแต่เขาเสี้ยงเมียงถูมือเนาะอ่าสีสะไห้เส้านาเขาน,นีน่พ่อสำนีแล้วมีแม่ใหญ่เนาะยม,ม,มีแต่หัวควันอย่างเดียวแม่ใหญ่ว้าแม่ใหญ่มีแต่ว่าเขาเป็นบาเนาะ,ะแกยาเนาะคข้มซุปกุงป้งบระเทาเกัน ให้เพิ่นได้ยิ้มมีหอยยิ้มก็ถือว่าเพิ่มอายุเพิ่นขึ้นเนาะอีกปีหนึง่งจากลอยก็เป็นลอยลอยหนึ่งปีเนาะคือเวียดเพิ่นวไวเนาะคนเล่าเขานี่กินแต่ขี้เทามือละต้นคือซีเมนท์คมจริงของเวียดเลยแหละสุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว,ลวไปไปไปเบิ่งหัวกตำมะฮุงกัน เมนูอาหารเสียงห้องนวดงวดงวดงวอือออแสบฮะสบเลยชิมไหมอาบวงสดเอาตีจ okay. ังไดอเอดดิุด ah ีคต ah ักมาให้ช ah ิมนะใส่ยังไงน่ะคบเลยคบแต่ก็แต่ยังหมดแสบอ่ มันสุดเลยกลางกัางอือเสียประเดี๋ยอีกเสีประเดี๋ยอยากเพาะแล้วได้แล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้วพีว่น้องแซ่บกระพิ้วกระทอกันมันเลยมันเป็นใบใบเลยมันใกล้เขาเทียงแล้วเป็นเขาใบาเขาเชียงเมียงแล้ว มาเด้อกินขอนำกันเด้อตามมากรุงปิ่งปลาอาหารบานเฮามีสำไรกินสำหนันเนาะอะ่กินข้าวก่อนเด้อขอจบคลิปเพียงเทน,นี้ขอบใจเด้อที่เบิงทีส้มจะจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แนเด้อปั่นซองน,น่อยให้แน